Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราว แซด กับ A และ ztv กันแล้วค่ะ เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้ หนุ่มแอมเขาจะพาเราไปที่แหล่งท่องเที่ยวเช็คอินแห่งใหม่ของเขาค้อที่ สกายวอล์คเขาค้อภูเลิศ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นตามเขาไป Z กันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้ว Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับวันนี้พาคุณผู้ชมครับมาเที่ยวที่เขาค้อนะครับกับบรรยากาศสวยๆเดี๋ยวจะพาไปดูจุดชมวิวครับที่เขาเรียกว่า สกายวอล์คเขาค้อภูเลิศนั่นเองด้านหลังตรงนี้แหละครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลย สกายวอล์คแห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเขาค้อครับข้างบนน่าสนใจแค่ไหนฮะบรรยากาศตอนนี้นี่ดีมากชิลๆเลยนะฮะไปดูกันเลยครับ ระหว่างทางนะฮะก่อนที่จะถึงสกายวอล์คเขาก็จะจัดเป็นมุมถ่ายรูปสวยๆเอาไว้นะครับถ่ายเป็นที่ระลึกกันก่อนนะครับหลายมุมอย่างเช่นตรงนี้โอ้โหเป็นจิงโจ้ตัวใหญ่เลยนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นกระทิงด้วยมีหลายมุมจริงๆฮะเลือกเอาตามใจชอบเลยครับ อีกหนึ่งมุมฮะสีสันสวยงามแบบนี้เลยนะครับมาแล้วก็เช็คอินซะหน่อยครับ นี่นี่แหละฮะสกายวอล์คครับ ก่อนขึ้นก็ต้องมีการสวมรองเท้าแบบนี้ทับรองเท้าของเราได้เลยนะครับก็มีกฎระเบียบนิดหน่อยครับอย่างเช่นให้สวมรองเท้านะครับขึ้นลงตามเวลาที่กำหนดห้ามพิงราวกันตกห้ามเกาะขูดขีดผิวกระจกอะไรประมาณนั้นครับผม พร้อมลุยแล้วไป ขึ้นมาด้านบนนะครับไม่ได้สูงมากครับแต่ว่าผมชอบครับคือได้เห็นวิวแบบเต็มๆฮะรอบด้านเลยแล้วก็ไม่มีอะไรมาบดบังสายตาเป็นวิวหุบเขาสวยจริงๆครับแล้วข้างบนเนี่ยอากาศเย็นๆเลย โอ้โห อันนี้เป็นกระจกใสๆเลยนะเนี่ยวัดใจเลยครับมองไปด้านล่างนี่มีหวาดเสียวเล็กน้อยครับ วิวด้านบนสกายวอล์คครับมุมนี้จะเห็นด้านหลังนี่เป็น background เป็นวัดผาซ่อนแก้วฮะสวยเลยฮะ ส่วนมุมนี้นะครับด้านหลังผมครับจะเห็นเทือกเขามองไปไกลๆสุดลูกหูลูกตาเลยเป็นไฮไลท์ของเขาค้อก็คือกังหันลมขนาดใหญ่ครับตามแนวเขาด้านนู้นเนี่ย ก็เป็นจุดชมวิวที่น่าสนใจแล้วก็สวยด้วยนะครับที่สำคัญปลอดภัยครับเด็กมาเที่ยวได้ผู้ใหญ่ก็มาได้มาได้ทั้งครอบครัวเลยวันนี้หมดเวลาแล้วกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ